ค่ะคุณผู้ชมคะทางนพคห้าหกนะคะเพิ่นมีการส่งมอบแผนงานโครงการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อที่จะเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนและก็มอบผ้าห่มกันหนาวให้แก่ผู้ที่ประสบภัยหนาว ซึ่งเที่ยวนี้ค่ะเพิ่นก็อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ โดยที่ตำบลยางใหญ่นะคะอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีพันเอกปวริวนะคะบริบูรณ์ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ห้าหกสำนักงานพัฒนาภาคห้าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ส่งมอบแผนงานโครงการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้แก่ประชาชนโดยมีส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นประชาชนนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมสำหรับโครงการดังกล่าวก็ได้นำแผนงานสี่งานหลักนะคะนั่นก็คืองานก่อสร้างเส้นทางคมนาคมงานจัดหาน้ำกินน้ำใช้งานพัฒนาและก็งานซอยเหลือประชาชนและก็งานเกษตรผสมผสานตามแนวทางพระราชทานของเศรษฐกิจพอเพียงเขาดำเนินการในพื้นที่ตำบลยางใหญ่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งก็มีแผนงานโครงการเพื่อที่จะสร้างความเจริญและก็ความมั่นคงให้แก่ประชาชนที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีสามารถพึ่งพาตนเองได้โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ห้าหกได้เข้าดำเนินการมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมาซึ่งได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนและกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างดียิ่งซึ่งการดำเนินการดังกล่าวก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะส่งมอบงานโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนจำนวนห้าโครงการนั่นก็คือโครงการก่อสร้าง
ครับ
อาคารบริการน้ำดื่มระบบ อาร์ โอ อัตราการผลิต สองร้อยห้าสิบ ลิตรต่อชั่วโมงจำนวนห้าแห่งนะคะซึ่งก็ได้ติดตั้งไว้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลยางใหญ่โรงเรียนวัดสวายน้อยวิทยาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดบ้านดงกระชูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดบ้านยางใหญ่และก็ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านค่ำสะอาดตำบลยางใหญ่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อให้พี่น้องประชาชนนักเรียนได้ดื่มน้ำที่สะอาดถูกสุขอนามัยไว้บริโภคนั่นเองค่ะกะนะคะการดื่มน้ำด้วยระบบ อาร์ โอ นี่ก็ถือว่า
ครับ
สะอาดนะคะปลอดเชื้อโรคนะคะ
อืม นะฮะ เพิ่นก็ส่งมอบแผนงานเนาะพี่กุ้งเนาะตามหาโครงการกันเลย หลังจากที่เพิ่นได้เฮ็ดแล้วเพิ่นก็ส่งมอบแผนงานเพื่อเป็นของขวัญให้กับของขวัญปีใหม่ให้กับคนในชุมชนนำเนาะนะครับพร้อมกันนี้ครับผู้ชมครับภายในงานนี่ก็ยังก็ยังได้มีการมอบผ้าห่มกันหนาวนำได้พี่กุ้งอ่าจำนวนกว่าหนึ่งร้อยผืนนะครับเพื่อคลายความหนาวให้กับผู้สูงวัยและก็เด็กน้อยนักเรียนนะครับที่ขาดแคลนเครื่องนุ่งห่มกันหนาวเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเนื่องจากสภาพอากาศซุมื้อนี้นี่ได้อากาศหนาวเย็นโดยเฉพาะบริเวณที่ราบกะมีลมแห้งนะครับผมส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่เจ็บป่วยได้ง่ายนะฮะโดยเฉพาะน้องๆนักเรียนเด็กน้อยและกับผู้สูงวัยนี่นะครับซึ่งกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับเพิ่นก็บอกว่ามีความห่วงใยต่อประชาชนเป็นอย่างมากเลยนะครับผมจึงได้นำผ้าห่มกันหนาวมามอบให้สร้างความดีอกดีใจให้กับเด็กน้อยนะครับผมนี่คือการมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับน้องๆนะครับและกับพนักงานเนี่ยก็มีผู้สูงวัยในพื้นที่กลับมารับผ้าห่มกันหนาวนำเช่นกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนในพื้นที่ดีอกดีใจกันเนาะพี่กุ้งเนาะ
ค่ะ
โดยประชาชนในพื้นที่ตามแนวชายแดนเป็นอย่างมากกันเลยนะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนสำหรับพ่อแม่พี่น้องและการน้องๆนะครับผมที่ประสบภัยหนาวในตอนนี้นะต้องบอกว่าบรรยากาศช่วงนี้หนาวกับหนาวอีหลีได้พี่กุ้ง
ค่ะ
แต่บรรยากาศยามกลางเว็นนี่ก็สิฮ้อนแน่จักหน่อยต้องดูแลสุขภาพเจ้าของนำนะฮะนี่ก็คือการมอบนะครับผมหาโครงการนะฮะของนปคเพิ่นได้จะทำแล้วพอแล้วแล้วปั๊บเพิ่นกลับมาส่งมอบให้กับคนในพื้นที่เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนในพื้นที่นำนะฮะ
ค่ะ